สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์ม3บาท5บาทในช่วงของ Blues Today ครับ ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ซึ่งเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะฮะ เชลซีลงเล่นในฟุตบอลคาราบาวครับ แล้วก็เอาชนะแบล็กเบิร์นไปได้2-0ครับ เดี๋ยวรายละเอียดของเกมก็ไปว่ากันในคลิปนี้นะครับซึ่งก่อนที่จะไปพูดถึงข่าวในวันนี้ครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับสิงห์ยูสุเลมอนโซดาเรดเลมอนโซดาแล้วก็ล่าสุดครับบ๊วยเลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับใครที่อยากจะหาเครื่องดื่มในระหว่างการดูฟุตบอลก็แนะนำเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทางซูซูกิครับจัดหนักจัดเต็มมอบโบนัสใหญ่ให้ถึง3ต่อครับกับแคมเปญสุดพิเศษส่งท้ายปี Suzuki Triple Bonus Deal ครับออกรถยนต์ Suzuki วันนี้พิเศษให้คุณสูงสุดถึง3ต่อครับดีลจัดเต็มแบบนี้นะครับสนใจก็สามารถสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ ไปว่ากันถึงรายละเอียดของเกมเมื่อวานนี้หน่อยครับเชลซีครับเอาชนะแบล็กเบิร์นไปได้2-0ครับได้จากเบอร์โดบาเดชิลครับที่กลับมาลงสนามช่วยทีมนะฮะทำได้นาทีที่30แล้วก็ราฮีมสเตอร์ลิงนาทีที่59เมื่อวานนี้เชลซีจัดทัพนะฮะประตูเป็นโรเบิร์ตซานเชสครับแบ็กซ้ายเป็นมาร์คคูคูเรยาแบ็กขวาเป็นริสเจมเซนเตอร์เนี่ยใช้บาเดชิลครับเล่นกับดิซาซี่อย่างที่เป็นข่าวเมื่อวานนี้เลยฮะแผงหลังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างที่ตามข่าวเลยนะครับ กลางเนี่ยใช้เอนโซ ฟ r นันเดสครับ เล่นกับเลสลี่อูโกชุกวูแนวรุกครับมีไรฮีมสเตอร์ลิงนะคอนอร์กาลาเกอร์แล้วก็โคพาเมอร์ขณะที่หน้าเป้าเป็นนิโคลัสแจ็กสันนะครับ ก็หลังจากจบเกมครับโปเชติโน่พูดถึงการเปลี่ยนริชเจมออกในครึ่งเวลาหลังครับ เขาบอกว่าแผนของเราคือการตรวจสอบในช่วงพักครึ่งว่าริชเจมรู้สึกอย่างไร ซึ่งหลังจากผ่านไป15นาทีเขาเริ่มรู้สึกเหนื่อยและครึ่งหลังเขาก็เหนื่อยนิดหน่อย เราต้องระวังในวิธีการจัดการกับเขานะครับในช่วงเวลานั้นเราจึงต้องเปลี่ยนตัว มันสำคัญมากๆครับที่เรา ได้เห็นเขากลับมาลงเล่น มันสำคัญที่กัปตันทีมจะมีความฟิต และลงช่วยทีมได้ เขาคือหนึ่งในฟูลแบ็กที่เก่งที่สุดในโลกครับ เราจะช่วยเขาเรียกความฟิตให้ได้เต็มถัง และช่วยให้เขารับมือกับความเข้มข้นของแมตช์การแข่งขันให้ได้นะครับ ขณะเดียวกันพอชเนี่ยโปเชติโน่ก็พูดถึงการคว้าแชมป์คาราบาวครับนะครับเขาบอกว่าใช่ครับผมคิดว่า มันเป็นอย่างนั้นนะครับ ผมเริ่มคิดถึงการคว้าแชมป์คาราบาวครับ เราต้องคิดว่านี่เป็นการแข่งขันที่สำคัญสำหรับเราเพราะเราไม่ได้อยู่ในรายการแข่งขันฟุตบอลยุโรป และนี่ควรเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกสำหรับเรานะครับ นั่นแสดงว่าโปเชติโน่นี่เน้นเหมือนกันนะฮะสำหรับฟุตบอลคาราบาวครับนะครับ ขณะเดียวกันมีสถิติของเอนโซ เฟอร์นันเดสครับในเกมเจอกับแบล็กเบิร์นนะครับ ลงเล่นไป87นาทีสัมผัสบอล131ครั้งผ่านบอลสำเร็จ 93% ครับจ่ายบอล key pass 7ครั้ง ผ่านบอลยาวสำเร็จ3จาก5ครั้งยิงตรงกรอบ2ครั้งครับ ดวลบอลชนะบนพื้นเนี่ย11จาก13ครั้งแล้วก็เข้า tackle ถึง6ครั้งนะครับ ขณะที่ไซมอนจอห์นสันครับนักข่าวจากเดลติกก็บอกว่าชัยชนะ 2-0 เหนือแบล็กเบิร์นในวันนี้ถือว่าทีมค่อนข้างผ่อนคลายในช่วงท้ายเกมครับสเตอร์ลิงสร้างความแตกต่างได้ในครึ่งหลังชัยชนะวันนี้สำคัญสำหรับสโมสรครับไม่เกี่ยวกับว่ามันเป็นเกมในการเจอทีมในระดับแชมเปี้ยนชิพนะครับก็มองว่าเป็นเกมที่อาจจะได้เรียกความมั่นใจนะสำหรับเชลซีนะครับ ขณะที่นิซ่าคินเซล่าครับก็ออกมาบอกว่า เชลซีกระเสือกกระสนกับการหาชัยชนะมาพักใหญ่ครับแต่สุดท้ายพวกเขาก็ทำได้ครับและเกมนี้พวกเขาก็คู่ควรกับชัยชนะจริงๆสเตอร์ลิงป่วนคู่แข่งไปทั่วครับเอนโซเล่นได้สง่างาม เจมส์และบาเดชิลได้ลงไปเคาะสนิมอย่างที่พวกเขา ต้องการนะครับ ขณะเดียวกันนะฮะก็ มีการ จับสลากนะฮะ อย่างเป็นทางการเรียบร้อยครับหลังจากที่เอาชนะแบล็กเบิร์นครับ ก็เชลซียังได้เล่นในบ้านครับก็จะเจอกับนิวคาสเซิลในรอบก่อนรองชนะเลิศของคาราบาวครับส่วนอีก3คู่เนี่ย นะฮะจะเป็นเอเวอร์ตันกับฟูลแลมพอร์ตเวลกับมิดเดิลสเบอร์แล้วก็ลิเวอร์พูลกับ เวสต์แฮมนะครับอันนี้เป็นเรื่องการจับสลากครับในฟุตบอลคาราบาวครับนะครับซึ่ง ถือว่าก็เจอของจริงเหมือนกันนะเพราะว่านิวคาสเซิลนี่ก็เป็นทีมที่ เป็นทีมใหญ่เหมือนกันนะฮะแล้วก็พวกเขาหวังจะคว้าแชมป์เพราะว่านิวคาสเซิลนี่เอาชนะแมนยูไนเต็ดได้ขาดลอย 3-0 เลยนะครับ ขณะเดียวกันนะฮะ ก็โปเชติโน่ออกมาปกป้องนิโคลัสแจ็กสันครับเขาบอกว่านิโคลัสแจ็กสันยังเด็กครับเราเพิ่งมาถึงในฤดูกาลนี้นะฮะ สถานการณ์ไม่ได้ช่วยให้เขาทำผลงานได้ดีที่สุดแล้วพวกเราจะทำอะไรได้บ้างครับจะโยนเขาลงถังขยะและบอกว่าเขาไร้ประโยชน์อย่างนั้นหรือเปล่า แล้วบอกว่าเอาละหยุดมันครับเราจำเป็นต้องเพิ่มความมั่นใจให้กับเขานะครับอันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์ที่โปเชติโน่พูดถึงแจ็คสันก่อนเกมนะฮะก่อนเกมที่เชลซีเอาชนะแบล็กเบิร์นนะครับ ขณะเดียวกันครับโคพาเมอร์เนี่ยมีสถิติจ่ายบอลเข้าพื้นที่อันตรายเฉลี่ย 8.3 ครั้งต่อ 90 นาทีใน Premier League ฤดูกาลนี้มากที่สุดในบรรดาผู้เล่นที่ออกสตาร์ทอย่างน้อย 4 เกมนะครับ นอกจากนี้ฮะมีรายงานว่าเบนจามินเวเบอร์ครับอดีตผู้ช่วยของทูเคิลพูดถึงการที่ทีมเนี่ย ถูกทีมงานของเขาถูกไล่ออกจากเชลซีโดยเจ้าของใหม่นะครับเขาบอกว่าผมรู้จักสตาฟโค้ชดีพอที่จะรู้ว่าเราสามารถทนกับอะไรได้บ้างและอะไรไม่ควรทนครับตอนนั้นผมรู้สึกว่าสิ่งต่างๆจะบานปลายแต่ผมก็คิดว่าเราจะได้อยู่อย่างน้อย ทั้งฤดูกาลนะครับเราทุกคนอยากอยู่ต่อมากนะครับเดี๋ยวก็พูดได้ประมาณหนึ่งฮะคงพูดได้ไม่ทั้งหมดนะครับ ขณะเดียวกันฮะจำนักเตะคนนี้ได้ไหมฮะชาลีมูซอนด้าครับ เคยเป็นนักเตะ wonderkid ของเชลซีตอนนั้นเนี่ยเขาเหมือนมีโลกทั้งใบอยู่ใต้ฝ่าเท้าแล้วเขายิงประตูแรกในทีมชุดใหญ่ได้ในเกมแรกแต่สุดท้ายครับเส้นทางอาชีพก็พังทลายหลังจากได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าจนต้องพักยาว3ปีตอนนี้ ชาลีมูซอนด้าลงเล่นอยู่ที่ประเทศไซปรัสนะครับหายไปเลยนะฮะสำหรับมูซอนด้านะครับ ขณะเดียวกันฮะเบนจาคอบครับรายงานเรื่องเกี่ยวกับข่าวซื้อขายย้ายทีมครับบอกว่าอีวานโทนี่เนี่ยเป็นเป้าหมายที่เข้าถึงได้มากกว่าวิกเตอร์โอซิมเฮนในเดือนมกราคมเชลซีได้จัดการประชุมพูดคุยกันภายในแล้วนะครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดเองเนี่ยก็น่าจะมองหาค่าตัวประมาณ65ล้านปอนด์และบางแหล่งก็คาดว่าตัวเลขนี้อาจจะใกล้เคียงกับ80ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับ ขณะที่ Sky Sport ครับก็บอกว่าตัวเลขค่าตัวอีวานโทนี่เนี่ยระดับ 50-60 ล้านปอนด์ที่มีข่าวมานั้นเนี่ยเป็นตัวเลขที่บอร์ดบริหารของเบรนท์ฟอร์ดมองว่าน่าตลกเพราะพวกเขามองว่านักเตะจะมีค่าตัว100ล้านปอนด์สอดคล้องกับการที่กุนซือโทมัสแฟรงค์เคยให้สัมภาษณ์เมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับโอ้โหกะฟันเต็มอิ่มเลยนะ สำหรับ อีวานโทนี่นะครับ ขณะเดียวกันฮะทีมทอล์กบอกว่าแมนยูเต็ดกำลังพิจารณาดึงตัวเทรเวอร์ชาโลบากองหลังของทีมเชลซีมาร่วมทีมครับหลังจากนักเตะได้รับแจ้งแล้วว่าไม่อยู่ในแผนการทำทีมของโปเชตติโน่นะครับก็ตีไว้เป็นลือได้เลยนะฮะเพราะว่าชาโลบา กับแมนยูนี่ผมว่าไม่น่าจะเป็นไปได้นะฮะดูแล้วอาจจะไปทางฝั่งบุนเดสลีกาเป็นไปได้มากกว่านะครับ นอกจากนี้เดอะซันยังรายงานว่าเชลซีอาร์เซนอลและมาดริดเนี่ยสนใจในตัวนัชราซี่ครับปีกเวลส์นะทีมชาติเวลส์นะครับวัย17ปีจากทีมแชมร็อกโรเวอร์นะครับ อ่ะนี่ก็เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะฮะเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรในเกมเชลซีกับแบล็กเบิร์นนะครับก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้แล้วคิดว่าเชลซีจะไปถึงดวงดาวไหมกับรายการนี้นะฮะคาราบาวครับก็พูดคุยกันได้นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ